Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราปังมาก อยากจะไลฟ์สดมากจริงๆ แต่ว่าอืมวันนี้มีธุระแล้วพรุ่งนี้ก็มีธุระอีกนะคะ ก็จะไม่ได้ไลฟ์สด พรุ่งนี้ก็จะไม่ได้ไลฟ์สดอีกนะจ๊ะ หรืออาจจะได้ไลฟ์นะ แต่จะต้องไลฟ์เร็วนิดนึง หรืออาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกคน คือเวลามันกระชั้นชิดมากๆนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะต้องไปดูแลเอ่อ เอ่อคุณแม่พ่อบ้านนิดนึงนะคะ ก็เลยจะไม่จะไม่สะดวกไลฟ์สดในสองวันนี้เนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ปกติแล้วนะคะ วันนี้คิดถึงพี่ๆมาก วันนี้เป็นไงกันบ้างจ๊ะ เดี๋ยวเราเปิดกันที่ปฏิทินกันเลยละกัน เดี๋ยว ปฏิทินตรงนี้เขาไม่ได้ลงเอ่อนอยให้เราทุกคน แต่ลงหุ้นนะ สามสี่ หุ้นเช้าก็สวยนะคะ แล้ววันนี้หุ้นเย็นทุกคนเนี่ยนะคะ เยอรมันเราแตกสามตัวตรงเลยนะคะสำหรับปฏิทินยังไงฝากทุกคน อุดหนุนน้องหน่อยนะคะ เดี๋ยววันสองวันนี้หนูจะส่งรายละเอียดไปให้สำหรับสมาชิกเก่าเนาะว่า อุดหนุนต่อโปรกันได้อะไรยังไงนะ ฝากอุดหนุนน้องหน่อยละกันเนาะ ถือว่า ช่วยสนับสนุนน้องคนนี้ต่อไปเนาะนะคะ หวังว่าพี่ทุกคนจะไม่ลืมน้องนะ ฝากทุกคนมาอุดหนุนไปที่น้องด้วยวันนี้ได้สามตัวกันไป ก็อย่าลืมน้องคนนี้นะ <laughs> นะคะ ได้สามตัวตรงกันไปตรงนี้ด้วย แล้วก็ได้สามหกตรงนี้ด้วยนะสำหรับสามรัฐนะอันนี้คือสองรัฐนะทุกคนนะคะ เอ่อรัสเซียน่าจะพักยาวๆเลยทุกคน ยาวเลยอ่ะ น่าจะเป็นโห บางคนถามมาถามหนูหลังบ้านว่ารัสเซียจะเปิดตอนไหนหนูหนูบอกเลยว่ายากมากช่วงนี้เป็นปีหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนนะคะ ก็ ดูสถานการณ์บ้านเมืองนะ ก็ หุ้นรัสเซียนี่ตกหวบๆเลยนะคะสองรัฐของเรานะก็เป็นเยอรมันแดกตัวนี้ก็คือเยอรมันแล้วก็อังกฤษตรงนี้ก็เป็นตัวนี้นะคะศูนย์หกสามของเราก็ได้ตัวสอบไปด้วยแล้วก็สามตัวแตกไปเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ ก็อย่างที่หนูบอกไปว่าไปทินนะมันไม่ได้ถ้าสมมติมันไม่มานอยเนี่ย มันมันน่ามันน่าตามสามรัฐนะคะอืม วันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนเป็นไงปฏิเอ่อ YouTube ของเราแตกสามตัวแบบ ตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคะเจ็ดเก้าหกนะทุกคนเจ็ดเก้าหกนะคะ นี่นะคะคือไลน์นะทุกคนคือไลน์ที่ สามารถสนับสนุนน้องได้นะคะ ในในการอุดหนุนปฏิทินละกันเนาะนะคะ โปรดีๆก็ยังมีอยู่ทุกคนก็สามารถมา มันคุ้มอยู่แล้วแหละ เพราะ เอ่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เดือนมีนาคมเนี่ยนะคะ ออมสินกับหวยไทยปฏิทินหนูเข้านะ ออมสินเข้าแปดหนึ่งงวดวันที่หนึ่งแล้วก็หวยไทย งวดล่าสุดเข้าศูนย์สามนะทุกคน ปฏิทินหนูเข้าหวยไทยกับออมสินนะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะเอาไปเทียบเลขออมสินหรือหวยไทยนะคะ อย่าลืมอุดหนุนทุกคนคุ้มมากนะ คือของหนูน่าจะถูกสุดแล้วมั้ง เพราะว่าหนึ่งพี่ๆเอาไปใช้เองด้วยหรือพี่ๆอยากให้หนูลงให้ทุกวันหรอเอาไปใช้เองไม่ดีหรอทุกคนใช่ป่ะไม่ต้องให้ใครจะต้องมาเฮ้ย นู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้เอาไปปรับใช้เองด้วยนะทุกคนจะได้แบบเออเกิดความชำนาญในการนับเลขอะไรก็ว่าไปในปฏิทินนะคะแต่เดือนนี้สวยมากนะเดือนมีนาก็คือ เข้าออมสินแปดหนึ่งแบบสวยเลยนะคะแล้วก็เข้าหวยไทยศูนย์สามนะคะงวดนี้นะคะคือสวยนะประมาณนี้ปฏิทินสามารถปรับใช้ได้ออมสินและหวยไทยไม่งั้นหนูจะรีบส่งไปให้วันที่หนึ่งหรอทุกคนตอนเช้าเนี่ยทุกคนรอปฏิทินมากนะคะเพราะว่าจะเอาไปเทียบเลขหวยไทยกับออมสินนั่นเองนะคะ เจ็ดเก้าหกทุกคนเราได้เจ็ดเก้าหกนะสามตัวแตกกันไปแล้วเราก็ได้เก้าหกด้วยนะคะ แล้วเราก็ได้ศูนย์เก้าด้วยทุกคนเห็นไหมมันกระจุกตรงนี้วันนี้กระจุกตรงนี้เลยนะคะกระจุกตรงนี้เลยจริงๆคือวันนี้คือสุดมากนะสองตัวเด้งบนล่างนะแล้วก็มาทั้งสามหน่อยนะคะจริงๆวันนี้ควรจะไลฟ์สดที่สุดแต่มันไม่ว่างอะเนาะไม่ใช่หนูไม่ไลฟ์เฉพาะวันที่หวยไม่เข้านะไม่จริงนะทุกคนวันนี้มันติดธุระนะคะ แล้วก็เราได้อะไรอีกทุกคนเราได้หกแปดนะคะเราได้หกแปดตรงๆเน้นๆกันไปได้หกแปดไปด้วยนะคะอุตส่าห์เก็งหกเก้าแปดให้นะทุกคนเออมันมาหกเก้าเจ็ดไม่เป็นไรเราได้แน่นอนนะสามตัวตรงนี้ก็ได้อานิสงส์ผลบุญนะใครตามได้อยากถวายดอกไม้หรือสนับสนุนน้องคนนี้โดยการอุดหนุนปฏิทินก็ดีนะทุกคนจ๋านะคะดีหมดนะคะยังไงก็ทักน้องมาหลังบ้านได้เนาะนะคะ อย่าลืมน้องคนนี้นะได้หกแปดไปด้วยอ่ะแล้วเราก็ได้หกศูนย์ด้วยทุกคนโอ้โห ขายดีมากวันนี้ กระจุกนี้คือขายดีมากทุกคนตัวกันคือเข้าหมดค่ะหกเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์ทุกคนนะนี่สามตัวแตกกันไปนะดีใจด้วยนะอย่างที่หนูบอกไปว่าสามตัวมันชอบมาให้เราทีเผลอชอบมาตอนที่หนูลงคลิปลงเป็นคลิปเนี่ยชอบมาจริงๆนะคะวันนี้ฟันแปดไปแปดเก้าสวยงามทุกคนคือวันนี้สวยทุกทางค่ะสายวิ่งสายวิ่งก็ดีนะคะสายฟันสายเจาะนะคะวันนี้คือปังหมดสามตัวนะคะก็ดีใจด้วยนะกับพี่ๆทุกคนนะคะ เอาล่ะอย่าลืมน้องคนนี้นะฝากทุกคนมาหนุนไปที่น้องด้วยละกันเนาะนะคะ อืม ต่อไปวันที่ยี่สิบสี่นะคะหนูได้ตัวเริ่มก็คือหลักศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะ สามสี่หกนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกค่ะศูนย์หนึ่งนะ ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์หกนะคะหวยหวยไทยออมสินนะงวดนี้หนูจะไลฟ์สดนะคะในช่อง Lottobanban สาขาสองเด้อนะคะไปกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ทุกคนยังได้ตัวเด่นอยู่ ตัวเจาะยังไม่มา มันจำไม่ได้ เมื่อคืนนี้หลับเช้าเลย เพราะว่าติดซีรีส์นะ พูดตรงๆนะคะ เอาหนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งทุกคน ไม่ได้ว่ารีบนอนรีบฝันนะ ก็ฝันเขาให้ก็มา ก็จำก็คงจำได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าได้เด่นมาแล้วล่ะนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้คือเนี่ยคิดดูนะ หนูทำวิดีโอเสร็จก็ต้องไปสวดมนต์ เพราะวันนี้คือทุกอย่างมันยุ่งไปหมดนะ วันนี้คือ <laughs> ชีวิตแม่บ้านทุกคนเอ้ยนะคะ <laughs> คิดถึงพี่ๆจะตายคืออยากจะไลฟ์มากเลยวันนี้คือต้อง แต่ภารกิจเนาะทุกคนจ๋า เอ้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสี่เก้า แล้วก็สามเก้านะคะ สำหรับตัวกันนะคะ ศูนย์เก้าสี่เก้าสามเก้า เนาะ คือเวลาวันไหนมันมาตัวกันมันชอบมา มันชอบมาแบบ มันชอบมาอีกสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย ยังไงตัวกันน่าจะเด่นอยู่นะ วันพรุ่งนี้นะคะ เอาล่ะ พรุ่งนี้มีตัวชนนะ มีตัวชนนะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามหก นะคะ ศูนย์สอง สามสอง สี่สอง พรุ่งนี้จะต่ำทีเดียวเลยก็ไม่ใช่ ก็ยังมีเลขสูงมาผสมกับเลขต่ำอยู่ก็คือ สามหก อะไรพวกนี้นะคะ ประมาณนี้ในวันพรุ่งนี้ทุกคน อย่าลืมมาอุดหนุนไปที่น้องนะ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปให้เนาะสำหรับสมาชิกเก่าที่เคยอุดหนุนกันยังไงก็นะ เอาไปเทียบเลขออมสินกับหวยไทยยังไงก็คุ้มทุกคนเดือนนี้ก็อืมไม่สวยมากแต่ว่าได้คุ้มทุนแน่นอนนะสำหรับการเทียบเลขออมสินหรือหวยไทยนะคะ ขอจับสามตัวให้หน่อยละกันนะคะ จับลายไหนดีอะจับลายบนหน่อยละกันนะ ขอจับลายบนอีกสักวันหนึ่งเนาะศูนย์สามหนึ่งนะคะศูนย์สามสองนะคะ แล้วก็ศูนย์สามหกนะสามสี่หนึ่งสามสี่สองนะคะ แล้วก็สามสี่หกนะ โอเค เดี๋ยวขอเป็นตำแหน่งตรงนี้ละกัน ตำแหน่งสามหกสี่หกละกันเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะ มันชอบมาทีเผลอทุกคนสามตัวอย่างที่หนูเตือนไปเมื่อวานเนี้ยสามตัวมันชอบมาทีเผลอจริงๆนะคะ ก็มาจริงอะไรจริงทุกคนเมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวหนูขอฟันให้ก็จะไปเลยละกัน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็ใครสนใจปฏิทินนะ อุดหนุนน้องคนนี้หน่อยนะ ใครได้สามตัวยังไงก็มา support น้องหน่อยนะคะ ลอตโต้จีเมสองพันสิบแปดตรงนี้นะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจะฟันให้พรุ่งนี้เป็นหลักสองละกันนะคะ ฟันสองไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ฟันสามไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ พรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์สดแน่เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวหนูจะมาลงคลิปให้ละกันเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ